และผู้ที่ต้องการจะขนส่งสินค้าในเวลานี้จำเป็นต้องเผื่อระยะเวลาให้ดีนะคะหลังจากที่การคมนาคมเส้นทางหลักถูกตัดขาดค่ะจากเหตุการณ์น้ำท่วมขณะที่ผู้ประกอบการภาคขนส่งนั้นยืนยันที่จะไม่ขึ้นอัตราค่าบริการแม้ว่าต้นทุนจะสูงขึ้นค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ขณะนี้นะคะที่ปรึกษาสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยขอให้ผู้ที่ต้องการขนส่งสินค้าโดยเฉพาะเส้นทางภาคเหนือต้องวางแผนระยะทางเวลาให้ดีนะคะเพราะว่าจำเป็นต้องวิ่งอ้อมเส้นทางหลักที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมถึงรถที่ไม่สามารถทำความเร็วได้มากนักค่ะ
เดิมเราใช้เวลาไปทางเหนือเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 20 ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
หรือไม่ถึง 1 วัน แต่ปัจจุบันเราใช้เวลาประมาณสัก 2 วันนะฮะที่จะวิ่ง เพราะ
2
คือ
ฉะนั้น
วัน
2 วันต่อครั้งนะฮะ
ครับ2 วันต่อครั้งเพราะว่ามัน
นี่คือต้องฝ่าน้ำท่วมหรือว่า
ใช่ฮะเรื่องการฝ่าน้ำท่วมด้วย เรื่องระยะทางที่วิ่งอ้อมด้วยนะแล้วก็การ บรรจุขนส่งขนถ่ายระหว่างต้นทางปลายทางด้วย เพราะว่าเวลามันมีฝนฟ้าตกขึ้นมาบางทีสินค้าบางอย่างมันมีความชื้นไม่ได้นะ
ครับ
ค่ะ
หรือโดนฝนไม่ได้ มันก็จะเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นผมว่าในแต่ละเที่ยวตอนนี้ใช้เวลาประมาณทั้งต้นทางปลายทางใช้เวลาประมาณ2
ค่ะ
วัน
นายทองอยู่กล่าวอีกว่าสมาชิกสหพันธ์ซึ่งประกอบด้วยผู้ประกอบการภาคขนส่ง 9 สมาคมและ 4 ชมรมจะตรึงราคาค่าขนส่งเพราะไม่ต้องการให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันผู้ผลิตสินค้าก็ไม่ควรฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าโดยอ้างต้นทุนที่สูงขึ้นสำหรับความเสียหายจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวม 2 สัปดาห์ทั้งจากภาคการขนส่งและระบบโลจิสติกนั้นโดยเฉพาะการกระจายสินค้าคิดเป็นมูลค่าเกือบ 1,000 ล้านบาทค่ะ